เมื่อวานนี้ที่พรรครวมไทยสร้างชาติค่ะคุณปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขว่าที่ผู้สมัครเอ่อเป็นผู้สมัครเขตหนึ่งจังหวัดเลยนะคะขนผู้สมัครในพื้นที่ภาคเหนือกับภาคอีสานประมาณสิบคนบุกมาที่พรรคเลยค่ะบอกว่าพรรคเนี่ยไม่เคยดูแลเลยพรรคไม่รักษาสัญญาแล้วก็ทำให้ผู้สมัครหาเสียงยากพรรคหัวหน้าพรรคไม่คุยอ่านไลน์ยังไม่อ่านเลยเลขาไม่เคยอ่านอยู่ในวงการการเมืองมาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยโดยเฉพาะคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ไม่ทำตามสัญญาที่ให้เอาไว้เนี่ยนะคะคุณปรีชาก็บอกว่าการติดต่อประสานงานกับพรรคไม่ได้รับความเป็นธรรมกับพวกตนเลยพรรคบอกว่าจะดูแลตามกฎหมายเลือกตั้งแต่ผู้สมัครบางคนก็น่าสงสารเงินค่าน้ำมันค่าป้ายโฆษณาก็ไม่มีสุดท้ายเขาบอกว่าถูกพรรคลอยแพค่ะคุณปรีชาก็บอกที่ผ่านมาเนี่ยพรรคก็ดูแลแต่ว่าดูแลนิดๆหน่อยๆไม่ได้ดูแลเยอะแยะมากมายนะคะทีนี้คุณปรีชาก็เลยบอกว่าผมเนี่ยอยากส่งกระแสจิตให้ผู้ใหญ่ของพรรคทราบอาจหูบอดหรือไม่ได้ยินยืนยันว่าไม่ได้มาทำลายแต่ว่ามาด้วยใจ
อ๋อ ครับ
ปรากฏว่าในระหว่างที่คุณปรีชาให้สัมภาษณ์กับสื่ออยู่นั้นเสหิก็มาปรากฏตัวค่ะ
ครับ
นะคะ
เสหิหรือว่าดรหิมาลัยผิวพันธ์นะครับท่านก็ออกมา ในวงนี้เลยนะครับบอกว่าถามกับคุณปรีชาว่า ในฐานะเป็นผู้ประสานงานพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย ขอขอทราบข้อเรียกร้องนะครับมีข้อเรียกร้องเหมือนกับมีข้อเรียกร้องอะไรมายื่นไหมนะครับคุณปรีชาก็บอกว่าไม่มีพอไม่มีปุ๊บจากนั้นเนี่ยนะครับดรหิมาลัยก็บอกว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะเป็นพรรคการเมืองที่
อืม
รวบรวมคนมีอุดมการณ์อะไรต่างๆแล้วก็คือ ไม่มีความใครที่มาจะลงสมัครสสก็ต้องมีความพร้อมนะครับถ้าไม่มีความพร้อมก็จะยิ่งเป็นภาระให้ประชาชนและพรรคการเมืองเนี่ยไม่ใช่เป็นสถาบันการเงินดังนั้นการดูแลทางด้านการเงินอาจจะไม่ครบถ้วน การมาร่วมงานกับพรรคควรจะศึกษาอุดมการณ์และนโยบายว่าเข้ากับความคิดของท่านหรือไม่ถ้าเข้าก็มาร่วมได้ส่วนด้านอื่นก็เราก็ต้องการทำพรรคอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมและโปร่งใสอยู่ภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญและกรรมการการเลือกตั้งเราจึงไม่มีงบในการใช้จ่ายอะไรนอกเหนือจากกติกาเพราะพรรคมีอุดมคติมีอุดมการณ์ที่ชัดเจนในการรับใช้ชาติและประชาชน ที่ไม่ต้องใช้งบประมาณมากมายจึงขอเน้นย้ำที่ผู้ต้องการเล่นการเมืองทุกท่านนะครับคือคุณต้องพร้อมจริงๆนะเพราะในการที่จะมาทำงานตรงนี้นะครับถ้าจะมาเล่นการเมืองเพราะเล่นการเมืองคือการเสียสละนะครับถ้าเล่นการเมืองแล้วการมาเสนอตัวรับใช้ประชาชนเนี่ยก็อย่าเป็นภาระให้กับประชาชน
คือเสหิบอกว่าพรรคไม่ได้มีเงินถุงเงินถังเพราะว่าพรรคไม่สามารถหาเงินนอกระบบ
นะ อ๋อ ฮะ
หรือเงินที่มันผิดกฎหมาย
คือเงินได้รับบริจาคมาก็ต้องใช้กันแบบประหยัด
เอาเท่าที่มีเนี่ยนะคะคืออาจจะแบบว่าบางคนอาจจะคิดว่าโอ๊ยมีนายทุนพรรค
อ่า อืม
มีกลุ่มทุนมาสนับสนุนพรรคแล้วก็มีเงินถุงเงินถุงเงินถังกับผู้สมัครเนี่ยเอาไปใช้ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยในการหาเสียงเลือกตั้งแต่ว่าเสหิก็บอกว่า พรรคนั้นไม่สามารถหาเงินนอกระบบหรือว่าจากกลุ่มทุนใดๆได้ค่ะเพื่อให้พรรคมีความเป็นอิสระในการทำงานรับใช้ประชาชนอย่างแท้จริงจึงอาจทำให้ไม่สะดวกหรือไม่เป็นไปในแนวทางที่ท่านต้องการนะคะแต่ว่าก็จะนำข้อเรียกร้องเนี่ยเสนอเรียนไปยังผู้ใหญ่ในพรรคได้ทราบต่อไปเนี่ยนะคะแล้วก็รวมถึงเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะก็มี ผู้สมัครสสจังหวัดพัทลุงเขตหนึ่งคุณกิตติสัตรัตน์แล้วก็เขตสามคุณปรัชญานวลเปียนยุติการหาเสียงแล้วด้วยนะคะ
อ้าว
เพราะบอกว่าโดนตัดท่อกลางคันค่ะ
อ๋อนะ
อ่า
คืออีกไม่กี่วันเอง
ค่ะ
นะ
ค่ะ
คือคือปัญหาเรื่องเรื่องแบบนี้เนี่ยนะเออเขาก็บอกว่า คือหนึ่งเนี่ยไปตกลงอะไรกันไว้อย่างที่คุณปรีชาบอกกับนักข่าวนะอันนี้ไม่มีใครรู้นะครับและที่สำคัญอย่างที่เสหีบอกนั่นแหละนะการที่จะไปใช้เงินกันเยอะแยะ
ค่ะ
มากมายเนี่ยคือเวลานักการเมืองเขาคุยกันเรามักจะได้ยินนะคุณนันทิยาเวลาช่วงคนนั้นจะย้ายมาอยู่พรรคนี้คนนี้จะอยู่พรรคนั้นเนี่ยนะอันนี้อันนี้เป็นภาษาที่เขาคุยกันนะ
อืม
ว่าบางพรรคนะไม่ใช่ทุกพรรค นันทิยาไปอยู่พรรคกอไก่เนี่ยเขาให้ ท่านี้
อืม
อ่าทำนิ้วทำนิ้วกันให้สี่สิบ
อืม อืม
ให้ห้าสิบนะ
ค่ะ
เราจึงได้ยินคำว่าพลังดูดเนี่ย
อ๋อ
พลังดูดเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้อะไรดูดมากเขาก็ใช้เงินดูดอันนี้นี้ในวงการเมืองคุยนะผมไม่ได้กล่าวหาใครเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมพรรคนั้นพรรคนี้จึงมีคนเข้าไปเยอะ
ค่ะ ค่ะ อื
นะนักการเมืองเราเห็นว่านักการเมืองวันนี้อยู่พรรคนี้
ม ค่ะ
อีกปีหนึ่งไปอยู่อีกพรรคหนึ่ง
ย้าย อ่า
นะครับเมื่อวานนี้บอกผมจะไม่ย้ายพรรคแน่นอนนะ
ค่ะ
วันรุ่งขึ้นไปแถลงข่าวพรรคก็มี
ค่ะ
เวลานักการเมืองเขาคุยกันเขาคุยเรื่องแบบนี้นักการเมืองบางส่วน
อืมอืม
นะต้อง วงเล็บว่าบางส่วนตลอดไม่ได้เหมารวมเขาก็จะคุยกันว่าเออมาอยู่พรรคนี้สิแล้วเดี๋ยวจะได้เท่านั้นเท่านี้บาท
อื
แล้วก็จะมี
ม
การตกลงการมัดจำกันก่อน
ค่ะ
อ่าก้อนหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์อ่ะแล้วก็จะดูผลโพล
ค่ะ
ว่าคุณเอาไปเนี่ยคุณสู้จริงไหม บางคนเนี่ย ใช้แบบนี้คือภาพตัวเองเป็นอดีตสสนะ
อืม
ก็ มีราคาหน่อยหนึ่ง
อืม
อ่านะถ้าอย่างผมไปเนี่ยเขาคงให้สักสามพัน
ค่ะ
ว่าไม่มีไม่มีเสียงไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะมีแต่เสียงแต่ไม่มีคะแนนอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อ่าคุณนันทิยาอาจจะเป็นสสเก่า
ค่ะ
อาจจะได้สัก ยี่สิบล้านสมมตินะ
ค่ะ
ก็อ่ะเอาเงินไปทำงานก่อนสามล้านห้าล้านอ่าแต่ทีนี้เออถ้าทำแล้วพรรคดูโอ้นี่สู้จริงเว้ยติดป้ายเต็มเมืองเลย
อื ม อืม อืมอืม
นะครับมีการเดินหัวคะนงหัวคะแนนอ่ะเติมไปอีก
อืม ค่ะ
อ่าเขาจะมีวิธีการเช็คแต่ถ้าแบบว่า
อ๋อ
เออบางคนก็ฉลาดนะรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะ
ค่ะ
ได้สิบเนี่ยนะฉันใช้สักสาม ที่เหลือเก็บ
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
อะไรแบบเนี้ยนะเออแล้วก็แล้วก็ได้จริงคือ พรรคเนี่ยไม่ได้สู้ทุกเขตทุกพรรคเลยนะไม่ได้สู้ทุกเขตหรอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาถึงเรียกว่ามีผู้สมัครตุ๊กตา ตุ๊กตานี่บางคนก็
อืม เอาเอาให้ครบใช่ไหม
เอาให้ครบเพื่อเอาคะแนนบัญชีรายชื่อที่บอกไม่ได้สู้ทุกเขตเพราะว่าก็รู้สภาพว่าสู้เต็มที่ไปก็ก็ได้ไม่มากหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะพรรคก็ต้องมีการ
อืมอืมอืม
จัดสรรว่าทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยนะ
ค่ะ
จะทุ่มไปตรงไหนอะไรยังไงบ้างแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยในทางด้านเปิดเนี่ยมันก็ต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบของกกต
ค่ะ ค่ะ แต่ก็แปลกใจเนอะนี่เหลืออีกแค่สี่วันเองอะ
เออ
อีกแค่สี่วันเองนะ
คือคือไอ้ประเด็นเรื่องเรื่องอีกสี่วันแล้วประกาศหยุดหาเสียงเนี่ยนะคือด้านหนึ่งก็เข้าใจอาจจะแบบประชดประชันกันหรือเอาโมโหกันอะไรเงี้ยนะแต่ในทางสปิริตนะคุณนันทิยา
ฮะ เออ ค่ะ
นะคือบางคนเนี่ยผมก็เคยผมก็ทำข่าวมานานบางคนเนี่ยเขาก็สู้ด้วยด้วยเท่าที่กำลังเขาไม่มีเงินเขาก็เดิน
ก็คือก็สู้ให้ถึงเส้นชัยแหละ
อ่าเดินไปสวัสดีครับสวัสดีครับไปเรื่อยอ่ะนะคนจนชาวบ้าน
อ่าอ่า
สงสารเห็นใจก็ไปลงคะแนนให้ก็มีนะ
ค่ะค่ะ
อันนี้พอบอกว่าโอ้นี่พรรคตัดท่อน้ำเลี้ยงแล้วฉันไม่สู้แล้วเก็บป้ายพงเก็บป้ายพรรคทิ้งนะหรือบางคนบอกโอ้โหเนี่ยรับปากอะไรยังไงทำไมไม่เห็นให้เลยนะ
เออ อืมอืม
ก็เหมือนที่เสหิบอกอ่ะ
ค่ะ
คือถ้าคุณยังดูแลตัวเองไม่ได้คือนักการเมืองชอบพูดกันว่าพรรคไม่ดูแลคำว่าดูแลนี่คืออะไรนะอธิบายสิ
ค่ะ เออใช่
ต้องให้นมกินว่าหรือว่าต้องให้สตางค์เยอะๆยังไง
<laughs>
อ่านะ
ค่ะ
เหมือนเสหิบอกเนี่ยคือถ้าคุณยังดูแลตัวเองไม่ได้เนี่ยนะครับไม่มีความพร้อม
อืม
มันจะ มันก็จะเป็นภาระประชาชนอะ
แล้วจะพร้อมมาดูแลประชาชนได้ยังไงใช่ไหม
อะไรประมาณอย่างนั้นเนี่ยนะอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองกันไปนะครับ